ครับสวัสดีนะครับผม อยู่กับเราช่องแม่น้อยพังศรีนวลนะครับ วันนี้นะครับก็มาทำคลิปขอบคุณนะครับ สำหรับ ผลไม้หวานๆนะครับ ผมของแม่เจเจนะครับ นี่ที่ฝากมาให้นะครับศรีนวลของเรานะครับ ก็จะมีฟักทองนะครับ ฟักทองนี่สามถุงนะครับ ผม แล้วก็ จะเป็นเอียงก่อน ฮะ เขาเอิ้นเอียง แคนตาลูปนะครับ2ถุงนะครับนี่ แล้วก็จะล้างนะครับ แล้วก็ให้สีนวลของเราได้กินถอยก่อนถอยโอ้ยกลัวไม่ได้กิน โอ้ยมือเมียที่งามเจ๊ โอ้หวาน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 ขอบคุณนะครับขอบคุณแม่เจเจมากมากเลย ก็ขอขอบพระคุณนะครับคุณแม่เจเจนะครับหรือว่าแม่ปุ๊เนาะ โอ้ยขอโทษนะครับขยับกล้องนิดนึง มองไม่เห็นข้างบน อ้าว ทิ้งฟักทองแล้ววันนี้ <laughs> กิน แคนตาลูปแทน แคนตาลูปหวานๆ โอ้ ยำเนี้ย ไม่เคี้ยว <laughs> เอา เอา อ้าว คือบ่กิน <laughs> มีการกัดออกกับบ่กิน เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน ให้เขากินดูก่อน <laughs> สงสัยควานจะได้กินแดดแล้ว <laughs> คือว่าบ่กินเม็ด เขาเลือกนะครับแม่ๆ <laughs> เห็นเยอะเห็นเยอะเลยเลือก เราใส่กะละมังให้ดีๆไม่ยอม ไหนอร่อยไหม โอ้ยนะครับ เอายื่นให้ดีกว่า ไม่ต้องว่าง เดี๋ยวว่าง เดี๋ยวจะยื่นให้ไปเรื่อยๆนะครับแม่ๆ เอาแคนตาลูปก่อน
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
ถอย ดู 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 ถอยก่อน แคนตาลูปให้หมดเลย ฟักทองสงสัยจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เอาให้ก่อน ตัวนี้ ยกให้เลย เอาไปวะ <laughs> เอาไปแกง
โอ้ย
เอาให้ก่อนนั่น ยกให้ก่อน
เดี๋ยว ปะ
ปะ
ปะ โอ้ย
กินลงไป แซ่บๆ หวานๆ อย่าฟ้าวไปใส่ให้เขากินอันนั้นก่อน เดี๋ยวสิถือ โอ้โห เสียงเคี้ยว อร่อยมากๆ เลย หวานบ่ เมื่อกี้พาไปถูเสามา <laughs> ล้างก็ไม่เสร็จ เล่นโคลน อากาศร้อนนะครับผม โอ้โห เสียงเคี้ยว เสียงฟักทอง แซ่บๆหวานๆนะครับผม ก็ขอให้คุณแม่นะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม ที่เมตตาศรีนวลของเรานะครับ ให้กิจการการงานนะครับเจริญรุ่งเรืองนะครับค้าขายร่ำรวยนะครับยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ให้อีกชุดหนึ่ง เหลืออีกชุดหนึ่งนะครับผม โอ้แซ่บๆเลยนะครับ ทั้ง แคนตาลูปทั้งฟักทอง ครับผม ก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งนะครับถ้าแม่ท่านใดนะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ โอ้ยโอ้ย